กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองซะไม่มี ตอนนี้นะครับขอเสนอเรื่องแรงกดดัน เรื่องนี้ก็จะให้อารมณ์สยองปนเศร้าครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่พ่อแม่ของเขาคาดหวังในตัวลูกมากเกินไป จนมันก่อให้เกิดแรงกดดัน และคำสาปของแรงกดดันนี้ก็ได้สืบทอดกันต่อมาเป็นลูกโซ่ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลย ในประเทศแห่งหนึ่งของเอเชีย พ่อและแม่ส่วนใหญ่ก็จะคาดหวังในตัวลูกมาก จนมันก่อให้เกิดเป็นแรงกดดัน แรงกดดันที่ว่าก็คือจะต้องเรียนให้ดีนะจะต้องมีงานทำที่ดีมากกว่าพ่อและแม่นะ ก็มีเด็กสาวอยู่คนหนึ่งซึ่งพ่อและแม่ของเธอก็บังคับให้เธอไปเรียนหนังสือ7วันต่อสัปดาห์ พ่อของเธอบอกว่า ถ้าอาทิตย์หนึ่งมันมี9วัน ก็จะให้เธอไปเรียนมันทั้ง9วันซะเลย เธอจึงไม่มีเพื่อนเลยสักคนเพราะวันๆคอยแต่เรียนหนังสือ และพ่อและแม่ ก็ได้ไปซื้อโต๊ะเรียนเก่าๆมาให้เธอเรียนหนังสือที่บ้าน หลายวันผ่านไป เธอก็เริ่มมีปัญหา แต่ไม่ใช่ว่าเรื่องที่เธอกำลังเรียนอยู่นั้นมันยากเกินไปสำหรับเธอ ปัญหาที่ว่าก็คือ เธอเริ่มเจ็บปวด มีอาการปวดหลังและก็ไหล่ของเธอ มันจะเกิดอาการนี้หลังจากที่เธอนั่งเรียนได้ไม่นาน อาการมันก็รุนแรงมากขึ้น จนมันน่าตกใจ และนั่น มันก็ทำให้เธอไม่ได้ทบทวนบทเรียน และก็ค้นคว้าหาความรู้ที่มีการออกข้อสอบ แต่ในห้องเรียนมันไม่เคยมีการสอน เกรดของเธอก็ค่อยๆตกลง จนพ่อและแม่เธอเป็นห่วง แม่ของเธอพาเธอไปหาหมอในหลายๆที่ แต่ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่า อาการปวดหลังของเธอนั้นเกิดขึ้นจากอะไร พวกหมอก็ได้แต่บอกว่า มันเกิดจากการที่อาจจะนั่งผิดท่าผิดทาง มันทำให้เกิดอาการปวดหลัง แต่ทว่ามันก็มีเรื่องน่าแปลกใจอยู่ เพราะว่าในขณะที่เธอไปเรียนที่โรงเรียนนั้น เธอกลับไม่มีอาการปวดหลังใดๆขึ้นเลย ต่อมาเกรดของเธอก็ต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แม่ของเธอเริ่มหมดปัญญาที่จะพาเธอไปรักษา ส่วนพ่อของเธอก็ได้แต่บอกว่า ทำไมแกโง่อย่างนี้ อายน้าข้างบ้านเราหรือเปล่า ถ้าแกทำไม่ได้อย่างเขา แกจะไปไหนก็ไป แม่ของเธอได้ยินดังนั้น จึงพยายามหาทางรักษาเธอให้ได้ ไม่ว่าจะไปพึ่งหมอดูแล้ว หรือแม้กระทั่งไปหาหมอทางไสยศาสตร์ก็แล้ว แต่ก็โชคร้าย เพราะว่าไม่มีใครหน้าไหน บอกได้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร แม่ของเธอหมดที่พึ่งจริงๆ เลยกลับไปหาหมอแผนปัจจุบันตามเดิม ซึ่งพวกเขาก็ยังบอกว่า ปัญหามันเกิดมาจากท่านั่ง และพวกเขาก็ยืนยันแบบนั้น เพราะลักษณะอาการการอักเสบของกล้ามเนื้อนั้น มันขึ้นอยู่กับท่านั่ง หมอจึงบอกว่า ถ้างั้นคุณเอากล้องนี้ไป เอาไปแอบถ่ายรูปลูกสาวคุณ ขณะที่ลูกของคุณนั่งเรียนอยู่ในห้อง แล้วเอามันมาให้หมอ หมอจะได้วินิจฉัยได้ถูกต้อง ในคืนนั้น เธอก็กลับไปบ้านพร้อมกับกล้อง แอบถ่ายรูปลูกสาวเธอขณะที่นั่งเรียนอยู่ในห้อง วันรุ่งเช้า เธอเอาฟิล์มไปล้างที่ร้าน และก็เอารูปไปหาหมอ เธอและหมอเปิดรูปออกมาดู ทั้งคู่ก็ต้องตกใจ เพราะว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ภาพลูกสาวของเธอกำลังนั่งเรียนอยู่ แต่ทว่าบนบ่าของเธอก็ปรากฏหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีบ่วงคล้องคอเอาไว้ หญิงสาวคนนั้นพยายามที่จะใช้เท้าปีนขึ้นไปบนบ่าของลูกเธอ เธอเห็นดังนั้นเธอจึงตกใจมาก เธอรีบกลับไปบ้าน แต่ทว่ามันก็ไม่ทันการเสียแล้ว เธอพบว่าลูกสาวของเธอผูกคอตายอยู่ในห้องนอนของตัวเอง ในระหว่างพิธีงานศพ พ่อของเธอได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญกลด่าสาปแช่งเธอ ว่าทำไมแกถึงโง่แบบนี้ ยายลูกไม่รักดี นี่แกทำไมถึงคิดสั้นแบบนี้ เขากลด่าสาปแช่งร้องไห้คร่ำครวญจนกระทั่งงานศพเสร็จสิ้นไป หลายเดือนต่อมาหลังจากนั้น แม่ของเธอก็พยายามสืบหาสาเหตุ ว่าเด็กสาวที่มีบ่วงคล้องคอนั้น มันคือใครกันแน่ จนได้ความว่า โต๊ะที่ซื้อมาให้ลูกเธอนั้น เคยเป็นโต๊ะของนักเรียน ที่ผู้ปกครองกดดันเรื่องการเรียน จนเธอทนไม่ไหว และได้ผูกคอตายไป ในเวลาต่อมา พ่อของเธอก็กลายเป็นคนเสียสติ เขาได้ทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช เขารักษาตัวอยู่ที่นั่นหลายปี จนในที่สุด เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา พร้อมกับบอกว่า เขาหายดีแล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกครับ เขาอาการดีขึ้นมาก เขาไม่พูดถึงเรื่องลูกสาวที่จากไปแล้ว แต่ทว่า2 อาทิตย์หลังจากนั้น ก็พบว่าเขาผูกคอตายในห้องของตัวเอง ก็จบไปแล้ว